Lại, phải đi ừ, tối lại. Tối lại, phải đi đấy, phải đi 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 เดี <t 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 ๋ยวพบกับการวิเคราะห์เจาะลึกปันธมกับกนฮาร์ดคอร์การเมือง เสียงประชาชนผมแทบจะล้มตลอดคือแบบผูกขาดมากเศรษฐกิจมันแย่ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิมผมอยากได้ผู้นําคนใหม่แบบไหน,นอยากได้คนดีๆเข้ามาอย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนินไปแร้วไม่รวมกินน้านเมืองประเทศชาติมันจเจริญไปนานแล้วกับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี2566นี้ติดตามแบบเกาะความสนามการเมืองใน daily news จับจุดเลือกตั้ง66ได้ที่ daily news online